นี้พามาดูเตา แบบหนึ่งนะครับ ตามชนบทหลายที่ก็ใช้กัน ผมก็เห็นที่เมืองไทยบางที่ก็ใช้นะครับ ก็คือเป็นเตากะละมังนะฮะ เคยเห็นที่เมืองจีนเหมือนกันก็เป็นการประยุกต์ใช้นะครับ คือเอากะละมังเนี่ยมาใส่ ถ่านไม้ฟืนนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ จุดก็ได้ จุดแล้วก็ห้อยอะไรไว้นะครับ ปกติใช้แบบพวกอย่างเงี้ยครับ คือต้มกาต้มน้ำอย่างเงี้ยครับ หรือว่า ใช้บนเรือนนะครับ บนเรือนที่เป็นเรือนไม้นะฮะ แล้วเขาก็อาจจะอิฐซ้อนนิดนึง แล้วก็เอา กะละมังเนี่ย มักก็จะเป็นกะละมัง สังกะสีกะละมังอลูมิเนียมที่ไม่ใช้แล้วนะครับนะฮะ ก็มาวางไว้แล้วก็ ก่อไฟในนั้นนะฮะ ก็คือใช้ไฟฟืนนะฮะ มันก็จะเป็น ไม้ฟืนจิ้มลงไปอย่างเงี้ยก็สะดวกดีฮะ ก็ อันนี้เก็บมาให้ชมครับ เป็นบรรยากาศ จาก ข้างทางการเดินทางนี้จากที่ พื้นที่ห่างไกลแห่งหนึ่งนะครับ ของประเทศเวียดนามครับ เตากะละมังนะครับ